ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูสวน นะครับในสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับก็เป็น สวนสุขจริงหนอนะครับ ปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไป ชมกันเลยนะครับ ตรงนั้นทางเข้าด้านหน้านะครับ อันนี้นี่เป็นสวน ทางนู้นจะเป็น ห้องปฏิบัติธรรมนะครับ ต้นไม้นี่ก็มี เจ้าหน้าที่นะครับเขาดูแลอยู่ตลอดนะครับก็เลย ทำให้ดู สวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ต้นไม้ต่างๆนี่ก็ เพื่อที่จะ ให้ ได้อารมณ์นะครับของการ ปฏิบัติธรรม นะครับเมื่อออกมาเดินข้างนอกนะหรือเดินจงกรมเนี่ยฮะ ก็จะทำให้ใจเนี่ย สงบนะครับจากการที่ เราได้เห็นธรรมชาติ นะครับ สำหรับที่พักนี่รู้สึกจะ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้เป็น กุฏิที่พักนะ คล้ายๆบ้านผมอะ ลักษณะเดียวกันนะ นี่นะครับ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ อืม ดูนะ แต่ว่าเป็นพระ เป็นพระนี่เป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมวันนี้ นะก็ ผมว่า YouTube มันก็ นะใครทำอะไรนะครับ เป็นโยมก็ทำเรื่องของโยมนะ พระก็ทำเรื่องของพระก็เป็นสาธารณะนะ ส่วนใครจะเข้ามาดู พระก็ ก็มีแต่เรื่องธรรมะนะ <laughs> อ่านะครับ ก็ดูสบายๆนะบรรยากาศ ของ เรียกว่า สถานปฏิบัติธรรมนะ สุขสว่าง นะก็สามารถมาได้นะติดต่อที่ วัดพระธรรมกายนะฮะ นะเขาก็มีจัดมาอยู่ที่ พนาวัด นะ สุขจริงหนอสุขสว่าง หลายที่นะที่นี่ มีหลายที่นะ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศ ตรงนู้นนะแดดกำลังออกเลยนะ แดดออกนะเนี่ย ก็จะย้อนแสงนะ เดี๋ยวพามาดู อาคารปฏิบัติธรรมตรงนี้ ไม่มีแอร์นะครับ ข้างในนี้ไม่มีแอร์นะ ใช้อากาศของ อ่าพื้นที่เลย นี่ก็เป็นน้ำพุนะอยู่ด้านหน้า ตรงนั้นเป็นหอฉันนะ ตอนนี้แดดกำลังออกเลยประมาณสักสี่โมง แดดมันมาฝั่งเนี้ย อืม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวันนี้ก่อน โอ้ เป็นไงครับ นี่ผมพามาดูตรงสนามหญ้าเลยนะครับ นี่ เป็นหอฉันนะ ฉันก็ฉันตรงนี้ก็มองไปก็เห็นวิวนะ เดี๋ยวดูรอบๆนะ เนี่ยวิวตรงนู้นสวยนะ ตรงนี้ก็เป็น สนามหญ้านะครับ โอ้นะครับ ครับก็พามาชมบรรยากาศนะครับของ สถานปฏิบัติธรรมนะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกครับ เอาไว้เท่านี้